เฮ้ยสายอันนี้ว่ะ พี่ ไปบริษัท เจ ที บี อ่ะ
ได้น้อง
เอาเฮ้ยพี่พี่กลับมาก่อนพี่ เฮ้ยอะไรวะเนี่ยหูตึงไงวะ เฮ้ยใครมันโทรมาตอนนี้วะรีบอยู่ ฮัลโหลค่ะ
สวัสดีครับ ไม่ทราบว่านี่เป็นเบอร์ของคุณไข่มุกหรือเปล่าครับ
อ๋อใช่ค่ะ มีอะไรหรือเปล่าคะ
ผมเป็นที่ปรึกษาทางการเงินของคนที่รวยที่สุดในโลก เราได้รับการยืนยันว่าคุณเป็นหลานสาวของมหาเศรษฐีที่หายตัวไปเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้ว และคุณไข่มุกเป็นคนสืบทอดเพียงคนเดียว เดี๋ยวเราจะโอนเงินจำนวน สามร้อย ล้านบาทเข้าบัญชีคุณนะครับ
นี่ตลกหรือเปล่าเนี่ยฮะไอ้พวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ไม่เชื่อเว้ย เฮ้ย หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านสิบล้านร้อยล้าน สามร้อยล้านจริงด้วยว่ะ ไม่ได้ฝันนี่ว่ะแม่แม่แม่รวยแล้วแม่
อื้อหือไข่มุกนี่มันกี่โมงแล้วนี่ทำไมมาสายแท้แกไม่กลัวโดนหักเงินนี่
หักก็หักไปสิฉันเนี่ยไม่สนใจหรอกนะเพราะอีกไม่กี่วันเนี่ยฉันก็จะซื้อบริษัทนี้แล้วล่ะ
สงสัยทำงานจนเพี้ยน
นี่ ยายไข่มุกเธอทำงานอะไรของเธอเนี่ยฮะก่อนเลิกงานแก้มาให้เรียบร้อย
ไม่ทำค่ะ
ฮะ เธอพูดว่าอะไรนะ
ก็ไม่ทำไงคะ ถ้าเกิดว่าคุณนิ้งอยากแก้เนี่ยคุณนิ้งก็แก้เองสิคะ ใช้ให้ฉันทำงานทุกวันแบบนี้เนี่ยทำไมคุณนิ้งถึงไม่เอาเงินเดือนคุณนิ้งให้ฉันด้วยล่ะคะ
นี่เธอ
คุณนิ้งคงไม่รู้สินะคะ ว่าฉันเนี่ยเป็นใคร เพราะอีกไม่กี่อาทิตย์ข้างหน้าเนี่ยฉันก็จะซื้อบริษัทนี้แหละ ถึงเวลานั้น คุณนิ้งตกงานแน่
เธอระวังตัวไว้เถอะ ทำงานมาให้เรียบร้อย
ไม่ทำ
ทำ
ไม่ทำ
ทำ
ไม่ทำ
ฉันบอกให้ทำ
มีอะไรช้อปปิ้งวะเงินตั้งสามร้อยล้านเฮ้ยซื้ออะไรดีอะ
เอ่อคุณแพทริกครับ ทำไมคุณต้องมาปลอมตัวเป็นพนักงานด้วยอะครับ
ฉันได้ข่าวมาว่า มีพนักงานจะมาซื้อบริษัท ฉันเลยอยากไปเจอเขาหน่อยอ๋อ แล้วห้ามบอกเรื่องนี้กับใครนะ เรื่องนี้ด้วย
ติดตลกเลยขี้เหร่ใหญ่เอ้ย
นี่เด็กใหม่ ทำนี่ให้เสร็จก่อนเลิกงาน
ไม่ทำ
ทำไมไม่ทำ
ก็ผมไม่อยากทำและนี่อีกอย่างนะนี่มันงานคุณไม่ใช่งานผม
แต่ว่าฉันเป็นหัวหน้าของแกฉันสั่งให้แกทำแกก็ต้องทำฉันขอเตือนไว้ก่อนนะถ้าแกไม่ทำก็ไสหัวออกไปซะ โอ๊ย
คุณนิ้งคะ คุณเอางานของคุณเนี่ยมาให้เด็กใหม่ทำอีกแล้วนะคะ คุณเนี่ยนะ ไม่เหมาะสมที่จะเป็นหัวหน้าคนเลยจริงๆค่ะฉันขอเตือนคุณอีกรอบหนึ่งนะคะถ้าเกิดว่าฉันเนี่ยได้ซื้อบริษัทนี้ของตัวเองเมื่อไหร่ ฉันจะไล่คุณออกเป็นคนแรกเลย
โอ้ คุณไข่มุกใจเย็นก่อนนะคะคือฉันจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วค่ะเดี๋ยวงานของเขาทั้งหมดเนี่ย ฉันจะเป็นคนทำเองค่ะ
นี่เธอ เธอคือคนที่จะมาซื้อบริษัทนี้เหรอ
อืม ฉันเองอะถ้าเกิดว่าฉันเนี่ยนะได้ซื้อบริษัทเมื่อไหร่นะ ฉันจะตั้งกฎให้พนักงานทุกคนเนี่ยไม่ต้องทำ โอ ที และฉันก็จะไล่พวกที่มันชอบกดขี่พนักงานคนอื่นเนี่ยนะออกไปให้หมดเลย พนักงานทุกคนจะได้ทำงานอย่างมีความสุข
ฉัน
อุ๊ยโอ๊ย ว้ายคุณป้าคะอุ๊ยระวังค่ะคุณป้าเดี๋ยวหนูช่วยนะคะนั่งนั่งท่าไหนดีคุณป้าอ่าอย่างนี้ดีกว่าค่ะ ค่อยๆนะคุณป้า
อืมช่วยมีชีวิตชีวาหน่อยจ้ะเจ้าของบริษัทคนใหม่ใกล้จะมาถึงแล้ว สวัสดีค่ะคุณไข่มุก
เอ่อ มีเรื่องอะไรกันเหรอ
เราก็กำลังรอต้อนรับคุณไข่มุกอยู่ไงคะเพราะว่าคุณไข่มุกได้ทำการซื้อบริษัทนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วไม่ใช่หรอคะ
ซื้อบริษัท เจ ที พี นี่ มีคนซื้อบริษัทก่อนหน้าใช่เหรอเนี่ย
อ้าว ไม่ใช่คุณไข่มุก
เออคุณนิ้งครับ ผมตรวจสอบมาแล้วครับ คุณไข่มุกไม่ใช่ลูกหลานคนที่รวยที่สุดครับ ทางนู้นเขาจำผิด
นางไข่มุก กล้าดีไงมาหลอกฉัน ไสหัวแกออกไปเดี๋ยวนี้
นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป กิจการทุกอย่างของ เจ ที พี จะเป็นของไข่มุกเพียงคนเดียว
ฮะ
รวมถึงสาขาย่อยที่นี่ด้วย
คนหน้าด้านมาอีกคนแล้วแกจะมาพูดจาเพ้อเจ้ออะไรอีกจ๊ะ บริษัทออกจะใหญ่โตสักขนาดเนี้ยเขาจะส่งคนเข้าๆออกเพื่อ
จะส่งใครเข้าออกเนี่ยมันก็เรื่องของเขา เกี่ยวอะไรกับเธอด้วย
เอ่อคุณป้าคนเมื่อวานนี่นา
บอสใหญ่
ต่อไปเนี้ยฉันจะเกษียณแล้ว แล้วฉันจะให้แพทริกหลานชายของฉันเนี่ยมาบริหารแทน
คุณแพทริกเป็นหลานชายงั้นเหรอคะ คุณแพทริกคะคือว่าฉันไม่ได้
กล้าต่อปากต่อคำกับหลานเจ้าของบริษัทแถมยังไม่เคยทำประโยชน์ให้บริษัทนี้อีกมีแต่จะทำลาย ฉันว่านะ คนอย่างเธอเนี่ยน่าจะต้องโดน หักเงินเดือนสักครึ่งปีไหม
โอ้โหอย่าเลยค่ะคือว่าฉันมีทั้งค่าบ้านค่ารถค่าน้ำ
หรือจะเปลี่ยนเป็นโดนไล่ออก
ค่ะ
หนูคือไข่มุกใช่ไหม
เออ ค่ะ
หลานชายของฉันเนี่ยพูดถึงเธอบ่อยมากเลยนะ แล้วฉันก็ขอโทษด้วยที่ก่อนหน้านี้เข้าใจผิดว่าหนูเป็นหลานสาวจริงๆ
เออ คุณท่านคือคนที่โอนเงินผิดมาให้หนูใช่ไหมคะ
ใช่แล้วจ้ะ ถึงหนูจะไม่ใช่หลานสาวเนี่ยแต่ว่ามันเป็นหลานสะใภ้ได้นะ
เออ หนูไม่คือ
อืมหลานชายของฉันเนี่ยเขาแอบชอบเธออยู่
แอบชอบ
คุณย่า